สวัสดีครับวันนี้จัดชุดใหญ่เลย4 เส้น <laughs> อาจารย์หนึ่งขอ ทีมงานกำลังหนุ่มเลย ช่างบอมฮะช่างบอม เปลี่ยน4 เส้นเลย สามเพลา เข้าแล้ว ช่างใหญ่ฮะช่างใหญ่ช่างนงขอสักชุดหน่อยอาจารย์ โอเคเลย อันนี้มี4 เส้นแล้วยางใหม่ทั้งนั้นเลยฮะ ยาง1,100สำหรับหางชุดสามเพลา ก็ ใช้ฝีมือหน่อย เหมือนเดิมฮะ อันนี้ก็ รอเพื่อนยกข้อเหวี่ยงอยู่ ลานซ่อมฮะ ดูเทคนิคจานบอมนะฮะ ยางใหม่ก็จะงัดง่ายหน่อยมันยังไม่แข็งตัวเท่าไหร่ แต่ก็ต้องใช้แรงนิดๆ ใช้ค้อนทุบขอบคิ้วมันนะเพื่อให้มันเข้าขอบคิ้วกระทะ เสียงก็ไม่แรงเท่าไหร่ไม่ได้ไม้มาเข้าแล้วฮะเส้น ใช้เวลาไม่กี่นาทีฮะสำหรับผู้ชำนาญการ ช่างใหญ่ช่างนง ใส่น้ำครับน้ำหล่อลื่น ทุบทุบทุบเข้า มันแข็งแรงหน่อยนะ <laughs> โอเคเข้าแล้ว นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเพราะว่า ต้องใช้ฝีมือ ใช้แรงนิดๆนะ ตอนนี้ช่างบอมพร้อมที่จะเติมลมแล้ว ยางเข้าแล้วนี่เหลือเส้นสุดท้าย ขนมจากเมืองแพร่ฮะ ดูละเอียดดูละเอียดละเอียดกันเลย มาดูลีลาการงัดหน่อยฮะจะเลยทีนี้ เป็นเครื่องมือพิเศษนะ โอเคเข้าแล้ว อาจารย์ขออีกเส้นหนึ่ง โอเค ใส่น้ำแฟบลงหน่อยเพื่อความหล่อลื่นยังใหม่ก็งัดก็ไม่แข็งเท่าไหร่นะอาจารย์นะ
ต้องนี้
เออ มีเทคนิคเป็นเหล็กงัดพิเศษ
มีแต่หวยหวยไม่ถูกอ่ะ
โอเค โอเคเท่านี้ก่อนเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ลมแล้วก็ยิงรางเข้านะไม่มีอะไรมากมายนะ เก่งมากเลยครับทีมงานเราโอเคเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ